เทปนี
และเทปนี้
้
เรามีเกรซ กาญจน์เกล้ากับยายฝนค่ะ
เล่นอะไรยังไง
ที่โบราณเขาพูดว่าสีซอให้ควายฟัง
ไม่ใช่แล้วนางเล่นในนี้ได้ด้วยนะเล่นได้ทุกอย่างเลยนะ
เป็นอัจฉริยะคนถนัดซ้ายเขาบอกว่าเป็นคนเก่ง
ตั้งไว้อยู่อย่างนี้แบบเหมือนแบบกิมมี่ไฟอะเอามืออะแตะไปที่เตารีดปรากฏว่าอะไรปะหนังอะมันสุกเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ติดอยู่แล้วหนูก็กรี๊ดแบบ โชว์ได้แต่ถามว่าสวยไหมศิลปะไม่มีผิดถูก
ถูก
มึงมีเซนกันค่ะ
หนูไม่มีเซนส์แต่เดี๋ยวนี้มีจริง
คือเพื่อนแม่กูเรียกกูว่าอาจารย์อะพ่อเขาป่วยหนักมากแล้วก็กำลังจะเสียชีวิต
เทปนี้นะคะกระเทยทั้งประเทศต้องร้องขอละ
ขอ energy ใหม่ขอ energy ใหม่จะมาเทปนี้นะคะโหแล้วนิสามิวกี้มาจะมาดูตัวอย่างดูตัวอย่าง1
เทปนี้นะคะ
2 3เทปนี
และเทปนี้
้
เรามีเกรซ กาญจน์เกล้ากับยายฝนค่ะ
เอาตัวอย่างนี้ตัวอย่างทุกอย่างนี้ไง
YouTube
จะมาแบบค่อยๆพูดแล้วก็แบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ขึ้นรถคันนี้มาเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษหรือเป็นทาเลนต์ที่สวรรค์สร้างเท่านั้นนะโว้ย
พี่เดี๋ยวป้ายหน้าจอดได้เลยจ้ะพี่เดี๋ยวป้ายหน้าจอดได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวลงเลยเหรอ
ไม่ถามคำเดียวว่าความสวยนับเป็น talent ไหมถ้านับเราสองคนอยู่ได้
กูตื่นตากับรถมึงมากเอาจริงนะมันเหมือนแบบมันเหมือนไม่ใช่รถจริงๆอ่ะมึงเข้าใจปะ
คลายออกมาก่อน
รถบาร์บี้
แล้วกูนั่งอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะหยอกแบบ
น้อยเหรอ
ไอ้แค่นั่งได้ปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
น้อย
ทุกอย่างสามารถพิเศษของยายนัทคืออะไร
และแน่นอน
ว่าลำดับต้น
ร้องเพลงอยู่แล้ว
ไม่ใช่หนูจะมีแบบว่าความสามารถคือคีย์หลบจะเกจะแกนเจอก็ทำตามไม่
ๆว่า
อันนี้
ได้
หลบภัย
สาเริ่มนิสาเริ่ม
ไม่รักไม่ต้องมาค้าไม่ต้องมาดีกับฉัน
เอ้ย
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
เห็นไหมล่ะ
ไม่รักไม่ต้องมาทำไม่ล้อเล่น
แกเก่ง
การร้องเพลงนี่ไม่ใช่ความสามารถพิเศษจริงๆจังๆเลยนะคือท่องบทสวดมนต์เจ้าแม่กวนอิมได้ตั้งแต่อนุบาล2จะมาเป็นแค่โอมนะโมมีแปะหงไม่ได้เรามันลูกหลานคนจีนเราต้องท่องได้บทเต็ม
ทำไงวะ ต้องมา ด้วยบทที่ว่า
3 2 1นะ
2 1
นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวโกกิวลังกงไต่เลงกามกงสีอิมพอสัก
โมไต่ซือไต่ปุยกิวโกกิวหลังกงไต้เลนกำกงซีเอ็มโพสัก
กราบ สรุปเข้าใจมาตลอดว่าเป็นความสามารถพิเศษ
ใครเขาก็ท่องได้กูก็ท่องได้ตั้งแต่อนุบาล
อนุบาล2อ่ะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะแม่บอกว่าต้องสวดก่อนนอนทุกวันและ
แล้วจะป
วันละ
ั ง
108จบ
แล้วมึงท่องถึง108จบปะ
ก็โกงบ้างอะไรบ้างก็โกงบ้างอะไรบ้าง
เธอ108จบนี่คือมันต้องใช้เวลานานมากเลยนะ
ก็ตอนเด็กก็ไม่มี TikTok ให้เล่นแม่วันๆก็สวดไปเรื่อยๆสวดไปเรื่อยๆอ่ะพี่มิ้วกี้บ้าง
ฉันมีความสามารถพิเศษเยอะมาก
คนก็จะเห็นว่าเธอภาพของมิ้วกี้ ไปรยาเนี่ยก็จะเป็นสาวเซ็กซี
ทำเหี้ยอะไรไม่เป็นช้อปปิ้งเป็นอย่างเดียว
่ อุ้ย ช้อปปิ้งก็เป็นงานหลักแต่ว่าก็มีผลงานภาพยนตร์ล่าสุด
อ่ะ นางเอกชื่ออะไร
นางเอกชื่อเอมอาชีพของเธอก็คือ
โสเพณี
คือตอนเขาติดต่อมาเรายังไงเรื่องนี้เรา
พอเขาพูดปุ๊บว่าเล่นบทนี้กูรับเลย
เลยไม่คิดเลย
พอชีวิตจริงเรา
ไม่เคยได้เงินไม่เคยได้เงิน <laughs> จริงๆกูไม่เคยได้เงินแล้วเสียเงินอีกใช่
มันเหลืออะไรมันขาดอะไร
ฉันเล่นดนตรีไทยได้เกือบทุกอย่าง
แบบ
มึงเขามีวงแบบจริงจังกูเห็นรูปเขาเล่นดนตรีไทยตั้งแต่ตอน
ฉันเป็นนางรำฉันสอบเข้าวิทยาลัยนาฏศิลป์นะตอนฉันแบบอายุ12กูพูด
อนุบาล
ดนตรีไทยที่ว่านี่คือเล่นอะไรยังไง
จริงๆ ที่โบราณเขาพูดว่าสีซอให้ควายฟัง
ไม่ใช่แล้วนางเล่นในนี้ได้ด้วยนะเล่นได้ทุกอย่างเลยนะ
อังกะลงอังกะลงนัดก็เล่นอังกะลงได้ดูท่าสิ
หรอ
อ่า
แต่จริงอังกะลงเล่นอย่างนี้
อันนี้ของวงเหรออันนี้ของวงเหรอ
แต่อังกะลงเล่นอย่างนี้
อ๋อโอเค
ปิดไปหมด
อย่างนี้
แล้วทำไมแม่สอนให้เล่นดนตรีไทยอ่ะ
คือที่บ้านอะเกิดมาจากวังคนในวังเป็นคนในวังใช่แต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้านายนะเป็นไพร่เป็นไพร่
ว้า
ที่อยู่ในวัง
ก็เลยแบบว่าฉันมีความสามารถเกี่ยวกับแบบเรื่องการจำเพลงฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็แบบว่าฉันรู้สึกว่าฉันหลงรักเรื่องดนตรีไทย
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้มิ้วกี้
อ๋อ
ไปรยา
จะมาเล่นให้พวกเธอฟัง
อ่า
คือเธอก็มาที่ talent ของคุณนัทนิสาอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะรู้ว่าคุณนัทนิสาเนี่ยมีความสามารถในการแต่งหน้า
ฮะ
makeup ในการใช้สีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้ talent ของนางก็คือนางจะเป็นจิตรกรหนึ่งวัน
ไม่โทษนะเราให้เพ้นบนรถระหว่างขับรถแล้วก็มีเสียงรบกวนน่ะ
ใช่ แล้วเราก็แบบ
มันจะมีสมาธิ
ให้มัน
มึงฟังนะ
ไหม
วุ่นวายไปเรื่อยๆ
เมื่อวานกูซ้อมลูกกูบอกอะไรวะเล่นอะไรอะปวดหัวมากเลยเล่นอะไรอะปวดหัวมากเลย ช็อต feel มากตอนนี้นิสามันมีแฟนใหม่ยังคะ
ความลับ
โสดนะคะเมื่อเช้าแก้ผ้าอาบน้ำถ่ายรูปลง
อีดอก โอ้เห็นละ
โป๊ไหมอะพูดก่อนโป๊ไหม
สุด
ยั่วไหม
สุด
คนดูตอนนี้จะล้านวิวคิดเลยนั่ง refresh ทั้งวันเลย refresh DM คนตามกูล้านคนไม่มีคนอยากร่วมเพศด้วยเลยสักคนแล้วไปออกรายการตั้งแต่โสดเนี่ยโสดมาจะครึ่งปี
ได้ข่าวว่าพอโสดก็คือเป็นสาวบ้างานเหรอบ้างานจนถึงขนาดว่าผู้ช่วยนี่คือจะลาออกแล้วเพราะว่าไม่มีวันหยุดเลย365วันค่ะ
ใช่แม่ ลืมอัปเดตล่าสุดอีวีให้2ทางเลือกขอลาออกกับขอเงินเดือนเพิ่มเพราะหนูใช้งานมันหนักเกินไป
เราเขาให้ทางเลือกไหน
ให้เงินเดือนเพิ่มแล้วก็ให้วันหยุดอ่ะ
มึงให้หยุดแค่วันเดียวทุกวันศุกร์จริงหรือเปล่า
ทุกวันศุกร์ให้น้องหยุดวันศุกร์เพราะว่าน้องจะแบบไปปาร์ตี้ ส่วนหนูก็เหงาเหงายังโโสดเหมือนเดิมทำงานต่อไป
โอ้
โอ้ย
สาธุ
ไม่อะแล้วยายมิวกี้ตอนนี้หัวใจเป็นไง
เออถามหัวใจเขาว่าหัวใจเราเป็นไงบ้าง
ช้ำมันจีหัวนมเนี่ย
โห
ต้องถามก่อนว่าแบบว่าเราเป็นอะไรทำไมต้องด่าผู้ชายทุกคนที่คบ
ไม่ได้ด่าใครเลยกูยังไม่ได้ด่าใครเลยไม่ได้ด่าจริงๆ
อ่า
ก็ไม่ได้ด่าแต่ว่าทุกคนก็เข้าใจเป็นว่าแบบเราไปด่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ขอพูดแทนในมุมแบบว่าน้องสาวเอาจริงๆคือนางไม่ได้ด่าผู้ชายทุกคนเพราะเวลาที่นางชมอ่ะสื่อไม่ได้เอาไปโพสต์แต่สื่อมักจะเอาแค่ไปจั่วหัวแบบมิ้วกี้เลิกด่าผู้ชายอีกแล้วมันเป็นการแบบชักจูงให้มันแบบไปแบบทิศทางนั้น
อีกแล้วอีกแล้วไปในทาง
ถ้าอยู่ในวงการเนี้ยเราจะเข้าใจว่าการจั่วหัวจริงๆมัน
มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ฉันช่วยแล้วนะ
ขอบคุณนะ
หัดพูดถึงฉันดีๆบ้าง
กว่ามึงจะชมกูอะด่ากูไปเยอะด่ากูไปเยอะหัวนมเอยอะไรเอย
เอามา เอามา
ถ้ามันไม่จริงคุณจะรับทำไม
ไม่แล้วผู้ชายคนนี้คือยังไงสรุปแล้วเกลไปแล้วใช่ไหมคนล่าสุดพี่เชฟ
ก็จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าแบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่เคยเจอ
เออ
อะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
อ่ะมากันถึงเรื่องผลงานของคุณมิ้วกี้ ไปรยาเรื่องที่เราบอกว่าคุณเอมใช่ไหมคะคุณเอม
อ่ะมา ใช่เอมค่ะ
คุณเอมเป็นยังไงคะในเรื่องนี้แล้วตอนเขาติดต่อมาเขายังไงบ้าง
ก็คือตอนแรกเขาติดต่อมาเขาบอกว่าเนี่ยมีหนังเรื่องนี้นะคะอะไรเงี้ยอยากให้คุณมิ้วกี้มาเล่นเราก็ถามว่าแบบบทเป็นยังไงบ้างเราก็ถามไปเขาก็บอกว่าบทแบบในเรื่องคุณมิ้วกี้เล่นเป็นเอมนะเราก็ถามว่าเราเอมเป็นใครบอกว่าเอมก็เป็นนางเอกสาว
เออ
เราก็ถามว่าแบบในเรื่องมีใครใครเล่นบ้าง
เออ
คนแรกที่เขาตอบมาคือคุณทรายเจริญปุระกูตอบค่ะรับค่ะ
รับเลย
เพราะว่าแบบเราชอบพี่ทรายอยู่แล้วเราก็คิดว่าการที่เราไปอยู่กับคนที่เก่งๆเราก็จะได้เอาวิชาเก่งๆจากเขามา
อ่า มาใช้เนาะ
อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ เหมือนตอนเล่นน่ะเขาก็แบบยึกยึกยักยักจะให้ถอดไม่ถอดให้ถอดไม่ถอดอะไรเงี้ยแล้วฉันก็รู้สึกว่า
เราก็เลย
แกเป็นนักแสดงแกรู้เนาะถ้าสมมติว่าแกเล่นแล้วมันแบบมันไม่เต็มที่อ่ะมันก็จะต้องหลายเทคอยู่นั่นน่ะเหมือนแกต้อง
อืม
เฮ้ย
เหนื่อยซ้ำเหนื่อยซ้อนอ่ะ
ในฉากมีแก้ผ้าด้วยเหรอ
เขาเลยูกันเลยค่ะเจ๊
กับพระเอกก็นัวจริงจูบจริงคำจริงอะไรอย่างนี้
หลายๆคนที่ดูแล้วบอกอุ้ยหนังขายแค่ความ erotic หรือเปล่าจะบอกเลยว่าอยากให้ไปดูเพราะมันมีความ horror และเนื้อเรื่องคนเขียนอะหักมุมมันเกี่ยวกับความแบบว่าคนเล่นของด้วยคือมีความแบบไสยศาสตร์เราคิดว่าเราเล่น
อ๋อ อ่า
แต่คนอีกคนอาจจะเล่นอยู่ด้วยก็ได้
การเล่นด้วยอ่า
ดูจริงไหม
คือ ดูจร
เห็น
เอ
ิง
ไหม
น้องสาวรอดก็คือจะบอกว่าหนังอะมันสอนว่าคือเดี๋ยวนี้ไอการลงมาหน้าทองอะมันเป็นเรื่อง
อ
อืม
ปกติไปแล้วเพราะทุกแทบจะทุกวัดทุกที่มีหมดเราใช้ให้มันถูกทางถ้าใช้ผิดทางมันก็ทุกอย่างมันต้องมีราคาที่มันต้องแลกที่ต้องจ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันไม่ใช้ในทางที่มันผิด
อืม อ่า ที่ต้องจ่ายอืม เออ
เล่าให้แค่นี้ว่ามีคนตาย
จะเป็นใครต้องไปดู ยายนัทเธอถนัดซ้าย
หนูเป็นคนถนัดซ้ายพี่เกรซ
ก็คือเป็น
มีที่มานะ
อัจฉริยะคนถนัดซ้ายเขาบอกว่าเป็นคนเก่ง
ตอนเด็กถนัดขวาแล้วก็ตอนประมาณอนุบาล2แม่ไม่เคยให้จับเตารีดแล้วเด็กๆอ่ะเวลาที่อะไรที่ผู้ใหญ่ห้ามเราจะยิ่งอยากแบบ
ยิ่งอยากทำ
อยากจับ แล้วเด็กอ่ะก็เข้าใจว่าพอแม่รีดผ้าเสร็จใช่ไหมแม่ดึงปลั๊กเราเข้าใจว่ามันเหมือนสวิตช์ไฟที่แบบว่าพอปิดปุ๊บมันดับเลยพูดเลยยังกลัวอยู่เลยทุกครั้งที่จะเล่นอ่ะแม่จะบอกห้ามจับเราเลยอยากรู้ว่า
ก็ไม่ร้อนแล้ว
มันเป็นยังไงอีเตารีดมันเป็นยังตั้งไว้อยู่อย่างนี้แบบเหมือนแบบกิมมี่ไฟอ่ะเอามืออ่ะแตะไปที่เตารีดปรากฏว่าอะไรปะหนังอ่ะมันสุกเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ติดอยู่กับตรงเนี้ยแล้วหนูก็กรี๊ดแบบ
ทำไมมันจับไม่ได้
แล้วพอสะบัดชะก็หลุดติดไปกับเตารีดเหมือนเวลาเราย่างเบคอนอ่ะแล้วมันเป็นช่วงที่กำลังเริ่มเรียนเขียนตัวหนังสือก็ต้องพันไอ้ผ้าก๊อซไว้เป็นเดือนครูก็เลยให้ฝึกเขียน
มือซ้ายที่มาของการถนัด
มือซ้าย ใช
มือ
จริงเห
่
ซ้ายของมึงมัน
กูนึกว่าเป็นคนแบบ
รอ
โหดร้ายมากนะ
ฉลาด smart เด็กข้างซ้าย
แลกกับการได้จับเตารีดครั้งแรกในชีวิตแลกกับการได้จับเตารีดครั้งแรกในชีวิต
อี
ตอนอายุเท่าไหร่
นัทชีวิตติดคอนเทนต์เหมือนกันนะอีเหี้ย
A few moments later.
นัทโชว์ดีสวยมาก
คือโชว์ได้แต่ถามว่าสวยไหมศิลปะไม่มีผิดถูก
ถูก
ฮะ
นี่คือหน้าพี่มิ้วกี้ค่ะ
กูดูทุกขนาดนั้นเหรอกูดูทุกขนาดนั้นเหรอ
ตาตกบ้างอะไรบ้าง
ปากคว่ำสุด
ปากความเล็กน้อยมีที่มานะคะ
ๆอ่ะเริ่ม
ยังไง
ผมเป็นลอนสาหร่าย mermaid เนาะตา foxy eye ยกมาละแล้วก็มีทาตาสีชมพูปากเนี่ยคือลิปอิดนะคะ กูรอเข้านานละกูรอเข้านานละแล้วเป็นสีนี้เลยค่ะสีชมพูรุ่นใหม่
ลิปอิดมันเป็นยังไง
Water Bomb กับสีนี้เลย Berry Jam
เดี๋ยวทาแล้วเดี๋ยวทาแล้ว
คือใช้ดีมากรุ่นนี้นะคะก็เป็นลิปบาล์มนี่ก็ต้องช่วยกัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้หาซื้อได้แล้วนะคะทุกแพลตฟอร์มนะคะ
จริงอะไรกันไปบ้าง
Watsons EVEANDBOY Beautrium TikTok Shopee Lazada และ 7-Eleven เย
11 สุดๆสุด้ๆอยู่ดีๆมันก็กลายมาเป็นเถ้าแก่เนี้ยแบบเลยแบบเฉย
สุดๆ
หน่อยเถอะพี่เนาะ แม่
เป็นเสียนะเหรอเป็นเสียนะเหรอ
มาเล่นก็เป็นค้างคาว
พร้อมยัง
พร้อมยากปะ
กินกล้วยค้างคาวกินกล้วยเอาจริงๆจะบอกว่าเล่นครั้งล่าสุดอะคือป.6
ข้าง
ก็ตอนน่าจะประมาณอายุ11 ขวบ
ด้วงหรืออู้
อันนี้ด้วง
ต้องกลางอยู่แล้ว
อู้เป็นไงอ่ะแม่อู้เป็นไง
มันก็จะขี้เกียจมันก็จะขี้เกียจ
มันจะเป็นยังไง
มา
มาเป็นค้างคาวกินกล้วยผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันเพราะ20 กว่าปีที่ไม่ได้เล่น
เอา จานไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาว่ากันว่าเธอคือช้อปปิ้งหนักมากวันหนึ่งนี้ต้องมี40 ล้าน
ไม่จริงมันไม่จริงมันไม่ได้แบบบางทีที่มันดูเหมือนช็อปเยอะใช่ไหมมันจะเป็นวันที่สมมติว่าฉันน่ะดันไปประมูลกระเป๋ามาได้แบบ3ใบ ในวันนั้นหรือว่ามีแบบซื้อกำไลพอดีในวันนั้นมันเลยดูมูลค่าเยอะการที่เราทำคอนเทนต์เราก็คือเสนอไปว่าเราซื้ออันนี้มานะพร้อมกันในราคานี้แต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นทุกวัน
ก็แค่เกือบ
เกือบทุกวัน
อย่างยายนัทอ่ะเขาเคยบอกมาแล้วว่ายายนัทอะซื้อทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ขายไปถูกไหม
แต่ว่าพี่มิวคือขอเล่าก่อนว่านัทได้ความคิดใหม่เลยนะจากนางเรื่องการช้อปปิ้งเพราะว่านัทจะบอกที่แบบจะชอบอะไรจะซื้ออะไรจะคิดมากตลอดเวลายกเว้นซื้อผู้ชาย นะ
อันนี้จริง
แต่ว่าคือนางก็จะเคยงงว่าแม่ซื้อแบบอะไรขนาดเนี้ยนางบอกว่าเงินมีไว้ใช้แล้วเราก็ไม่รู้เราจะได้ใช้เงินถึงเมื่อไหร่ดังนั้นใช้ไปเหอะ
แต่ช้อปปิ้งเนี่ยคือแบรนด์เนมของยายมิวกี้คือสะสมหรือขาย
แล้วแต่บางชิ้นก็ซื้อแบบไว้ลงทุน invest อะไรอย่างเงี้ยพวกนาฬิกาฉันก็จะซื้อเอาไว้แบบเวลามันราคาขึ้นฉันก็ขายอะไรเงี้ยฉันน่ะซื้อของเป็นแบบ10 กว่าปีแล้วอะแต่ว่าคนเพิ่งมาเห็นตอนที่เราทำ YouTube ถูกป่ะแล้วฉันก็จะรู้ดีว่าแบบของอีเนี่ยซื้ออะซื้อไปก็เจ๊งก็คือว่าชีวิตฉันเนี่ยเริ่มมาจากศูนย์แล้วก็สร้างตัวเองขึ้นมาจนแบบว่าก็มีเงินมีทองวันหนึ่งเงินในบัญชีฉันหมดเลยเพราะว่าธุรกิจหลายอย่างแบบเจ๊งอ่ะฉันต้องเอากระเป๋า Hermes ฉันกับนาฬิกาปาเต๊ะไปขายฉันจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่ฉันร้องไห้หนักมากวันนั้นที่ใจแทบขาดอ่ะได้ทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเราซื้อของที่มันมี มูลค่าเพิ่มอ่ะมันช่วยชีวิตได้นะมันต่อชีวิตได้นะแล้วก็ทำให้ฉันได้รู้ว่าอ๋อชีวิตคนเราอ่ะมันมีแค่นี้เองเว้ยพี่ฝนฉันก็เลยคิดว่าฉันก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขไป balance ชีวิตไปอะไรเงี้ยแค่นั้นเองเธอเพราะว่าจะมาช็อปตอนแก่ไปเที่ยวตอนแก่ก็มันก็ไม่ได้เหมือนตอนนี้มึงใส่บิกินี่ตอนนี้กับมึงใส่บิกินี่ตอน50กูบอกอีนัทตอนนั้นอีนัททำตอนเนี้ยไม่น่าเกลียด ทำตอนแก่ทุเรศคน
มันจะดูตัณหากราบหลังจากนั้นมาฉันก็เลย
ไม่หยุด
ไม่ใส่เสื้ออีกเลย
ไม่ใช่ไม่ใส่เสื้อตำไม่หยุดตำไม่หยุด ตำไม่หยุดยิ่งกว่าแม่ค้าส้มตำแม่ค้าส้มตำยังตำน้อยกว่านันนิสามณีค่ะ
วายเจ๊เมาแรง
แล้วที่ผ่านมาที่เธอบอกว่าเธอไม่เที่ยวเลยอ่ะ
ไม่เลยแม่
แล้วเธอทำอะไร
4 ทุ่มนอน6 โมงตื่นปกติอยู่บ้านอ่านการ์ตูนวาดรูปมีแค่นี้แล้วก็จะงงว่าไปเที่ยวทำไมเสียงมันดังช่วงที่แบบโดนเพื่อนลากไปแรกๆจะบอกว่าโหอะถ่ายรูปเสร็จจะกลับเลยเพราะว่าจะรู้สึกแอนตี้แต่นั้นว่าอันนี้ปรับใช้หมายถึงว่าทุกอย่างในชีวิตอะเราบางอย่างเราไปกรอบมันเลยว่าโอ๊ยไปเที่ยวคนเดียวไม่รอดไม่ดีอย่าพึ่งคือลองก่อนทุกอย่างในชีวิตอะทั้งการเที่ยวกลางคืนหรือลองแบบคบผู้ชายสักๆดำๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่พูดมาเห็นยัง
ไม่หมายถึงไงเราลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆอย่าเพิ่งไปมองว่ามันไม่ดีลอง
อย่าตัดออกนะอันเนี้ยอย่าตัดออก
เฮ้ยแต่สองคนนี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือมีดวงตาที่สามค่ะ
พัมพัมพั
อะไรวะมึงมีเซนส์กันค่ะ
ม
หนูไม่มีเซนส์แต่เยเนี่ยมีจริงหนูไม่มีทำหน้าจริงแต่คนก็หาว่าเราเล่น
จริงเหรอ
มีแบบจริงจังเลยอ่ะคือเพื่อนแม่กูเรียกกูว่าอาจารย์อ่ะ วันนั้นฉันจะทำ MV ตอนนั้นที่ฉันทำเพลงกับพี่เดย์ไทเทเนียมทีนี้มันก็มีหลายทีมเข้ามามากมาคุยทั้งทีมตากล้องทีม
ค่ะ
produce ทีมใหม่ๆทีมเข้ามาก็มานั่งประชุมกัน
ค่ะ
ทีนี้ฉันก็นั่งอยู่เหมือนมีคนบอกฉันว่าให้พูดไปซิว่ามีพ่อคนหนึ่งกำลังจะเสียอย่างนี้เลย
คืออยู่ๆเสียงมันเข้ามา
มันเหมือนแกคิดในใจอ่ะแกรู้ว่าฉันโดนคนถามบ่อยมากว่ามาในรูปแบบไหน
มายังไง
ตะโกนกระซิบในหูหรอหรือว่ามาเห็นให้เห็นเป็นเสียงฉันไม่เคยเห็นอะไรเลยแต่ว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนมันพูดออกมาเองอะ
เออ
อ่า
เขาบอกว่าให้พูดไปว่าโต๊ะเนี้ยกำลังมีพ่อคนหนึ่งที่จะป่วยหนักแล้วจะเสียแล้วฉันก็พูดกลับไปนะในใจนะว่าไม่พูดเขาก็ถามว่าพูดต้องพูดกูก็บอกว่าไม่พูด
อ่า
เกตมึงนึกภาพปะกูไม่ได้รู้จักใครเลยบนโต๊ะถ้าเป็นอีนัทเป็นมึงเป็น
มันไม่ได
ยายฝนกูก็ยังพูดได้ปะ
้
เออจริงอี
นัท
เพราะมันเป็นเรื่อง
ดอก
มันเกิด
ใหญ่อ่ะ
เออ
พ่อมึงจะอย่างนี้นะมึงนึกออกปะฉันก็ไม่พูดแป๊บเดียวเท่านั้นฉันปวดท้องแบบปวดมากปวดแบบปวดท้องแบบเหมือนคนบีบท้องปวดท้องมากก็ขึ้นไปคือเขาบอกฉันก็บอกว่าทุกคนประชุมกันก่อนนะฉันขอขึ้นไปพักแป๊บหนึ่ง
เออ
ฉันก็ปวดขึ้นเรื่อยๆแล้วฉันก็ถามเยนชาเลยค่ะฉันว่าแกว่าฉันไปดีปะวะยีนชา shot feel กูไปสิไปบอกเขาเหรอไปโรงพยาบาล
มันผู้ช่วยก็นึกว่าเราปวดท้อง
ก็ปวดท้องก็ต้องไปโรงพยาบาล
ก็อ่ะ
เราไม่ไหวแล้ว
กลายเป็นว่าวันนั้นฉันก็เข้าโรงพยาบาลไปเข้าโรงพยาบาลจริงๆนะเข้าโรงพยาบาลเลยเข้าโรงพยาบาลเลยจริงๆที่หาไม่เจอ
เพราะอาการปวดท้องที่เธอที่เกิดขึ้นทันที
หลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บอีกประมาณ2วันฉันก็ยังบอกกับอดีตสามีว่าฉันยังมีเรื่องนี้อยู่
ค้าง
ใน
มันยัง
อยู่ในใจ
หัวอยู่เลยอะไรเงี้ยไม่ได้พูดออกไปไม่ได้พูดอะไรออกไป
คาในใจอ่ะ แล้วตอนนั้นหายปวดท้องยัง
หายแล้วหายแล้วหายแล้วประมาณ
อ่า
2-3 วันอะไรเงี้ยผ่านไป1สัปดาห์รุ่นน้องฉันโทรมาแล้วก็บอกฉันว่ารุ่นน้องฉันก็คือยายเนยก็คือทำงานอยู่กับฉันเป็น editor อยู่ในช่องฉันอะไรเงี้ยทำงานมาด้วยกันหลายปีละ มันก็อีเนยอย่ารู้เรื่องนี้อีเนยก็โทรมาบอกว่าพี่กี้ เรื่องที่พี่จะบอกอะเกิดขึ้นกับพี่คนนี้พ่อเขาป่วยหนักมากแล้วก็กำลังจะเสียชีวิต แล้วคือเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างๆฉันเลย
แต่เราไม่ได้พูดไป
ฉันไม่ได้พูดไปคือฉันจะเป็น feel แบบนี้แล้วเกิดเยคาร่าพอตเตอร์ไปถามได้เยคาร่าพอตเตอร์ดีเจเยคาร่าไปถามได้เลย
อ่า อ่า
อ่า
ฉันพิมพ์ไปหาเยคาร่าแบบยาวมากตอนแรกฉันคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเพราะว่ามันเป็นฝรั่ง
เออแล้วมันจะเชื่อเหรอวะ
มันจะคิดหรือเปล่ามันจะเชื่อไหมโน่นนี่นั่นฉันพิมพ์ไปมันถามฉันว่า
อ่า
มิวกี้เธอรู้ได้ยังไงอะตรงหมดเลยเธอถามมันได้
คือเรื่องนี้ตอนนางเล่าหนูฟังครั้งแรกหนูก็ช็อก
อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นมันส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าเหมือนกันอะไรจะเกิดขึ้นกับเกสฉันจะไอ้นี่ให้แบบเหมือนแบบ
อ๋อแต่มันต้องเป็นเรื่องที่ร้ายแรงถูกไหม
เกือบจะหรือว่าบางครั้งเป็นเรื่องที่ดีก็จะมีก็อย่างเช่นเพื่อนฉันคนหนึ่งเป็นหมอเป็นหมอศัลยกรรมฉันบอกนางว่า เดี๋ยวมึงอ่ะ กำลังจะได้เปิดคลินิกนะเดี๋ยวมึงกำลังจะมีคลินิกนะเป็นของตัวเองแม่ไม่ได้โอ้ยใช้เงินเยอะมากไม่ได้ไม่ได้กูบอกว่า ไม่ได้ ยังไงมึงก็ต้องมีเป็นของตัวเอง ต้องเป็นของมึงเองด้วยไม่ได้แม่เถียงกูอยู่นั่นน่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูบอกกูก็พูดไปตามนี้เป๊ะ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 ฉันน่ะยังจำไม่ได้เลยนะจนทุกวันนี้เพื่อนกูเป็นเจ้าของคลินิกจริงๆภายในเวลาไม่ถึงน่าจะประมาณเกือบปีแล้วมันก็บอกว่าพี่กี้ที่พี่กี้พูดออกมาคือแบบ เป๊ะหมดเลยอย่างเงี้ยเพื่อนฉันก็เลยแซวฉันว่าให้ฉันไม่ไปเปิดตำหนัก เป็น feel แบบเปิดตำหนักเปิดอะไร
และนี่คือ talent ของจริงของมิ้วกี้
เลิศ
ไปรยา
ที่ไม่ได้นับว่า
ความสามารถพิเศษที่ไม่มีใครทำได้
ก๊อปไม่ได้
อะไรอย่างนี้
ไม่มีใครทำได้จ้ะ
ฝาก
ฝากผลงานกันหน่อยผลงานที่น่าติดตามของทั้งสองคนเริ่มจากนัทนิสาก่อน
เนาะก็ติดตามเทรนด์การแต่งหน้าอัปเดตนะที่เพจสะบัดแปรงหรือว่าบล็อกไลฟ์สไตล์เดี๋ยวพาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่
เนาะ
นะคะ
ส่งดีพี่กี้อ่ะ
ก็ของมิวกี้นะคะก็คงฝากหนังล่าสุดนะคะหน้าทองฝากเพื่อนๆด้วยนะคะก็ฝากไปสนับสนุนหนังไทยแล้วก็ลองไปดูเปิดใจไปดูปล่อยใจจอยๆสนุกสนุกอะไรอย่างนี้แล้วก็ทุกช่องทางค่ะ milky praiya นะคะมีที่เดียวค่ะก็คอยมอบเสียงหัวเราะแล้วก็ความสุขให้กับทุกคนนะคะ
เย้
ติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
นะวันนี้สนุกมากได้มาขึ้นรถทาเลนนะคะปัง
กูยังแบบอึ้งกับขนมึงอยู่เลยอะ
ต้องมี talent ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้กับเทปนี้ด้วยนะคะนัทนิสาและมิ้วกี้ ไปรยานะจ๊ะกับรถทาเลนต์เกรซ กาญจน์เกล้า Official ตรงนี้
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนลาซีลายังไง
บาย
สั้นเหรอ
อันนี้คือเรา